ครับผม
พี่ไบร์ทเถิบไปด้านนู้นนิดเดียวโอเค ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อืม
เอาไม่พอ นั่งได้นะคะลูกถ้ามันไม่ถึง <laughs> ดูแบบโอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ไบร์ทเริ่มพูดก่อนนะ
ได้ค่ะ
คือเดี๋ยวนะก่อนอื่นนะพี่ไบร์ทอยากจะขอบคุณน้องๆทุกคนเลยที่มางานคุณแม่พี่ แล้วก็สิ่งที่น่าประทับใจก็คือ <laughs> มาเป็นแรงงานให้พี่ไบร์ทด้วยวันนี้ช่วยกันยกพวงหรีดช่วยกันจัดของอ่ะพี่ไบร์ทขอบคุณมากจริงๆนะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ได้ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ใช่ขอบคุณมาก
นี่ ตากล้องมาช่วย
ใช่จากตากล้องถ่ายภาพกลายมาเป็น
ใช่ มาช่วยจัดรีดกันเลยช่วยยกเก้าอี้กันขอบคุณครับ
ใช้แรงงานใช้แรงงานขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเลยถ้าแม่ คือแม่คงเห็นแหละแม่ก็คงดีใจวันนี้น้องๆก็มาทำข่าวกันเนอะแล้วก็มีพวงหรีดที่มาร่วมไว้อะไรแม่เยอะเลย
อืม
ค่ะ
ณวันนี้ความในใจยังไงบ้างไหมคะ
ก็คิดถึงนะ คิดถึงมากๆเลย
เชื่อว่าคุณแม่น่าจะภูมิใจในตัวพี่ไบร์ทมาก
ก็มันก็คงเป็นความคิดถึงอะค่ะ คือ การจากลาทุกการจากลามันก็เจ็บปวด มันก็ทุกข์ทรมานทางใจ ยิ่งมันเป็นการจากลาจากคนที่ เรารักที่สุดแล้วด้วย มันก็คง เจ็บปวดกับทุกข์ แบบทวีคูณ แต่จริงๆถ้าเกิดแบบมองในทางกลับกันนะคะบางทีไบร์ทก็คิดนะว่า ไบร์ทอะบอกลาแม่คนเดียว แต่แม่ต้องบอกลาคนที่แม่รักอะ ทั้งหมดเลย ก็คิดว่า จริงๆแล้ว แม่ก็อาจจะยากกว่าเรา ลูก2คนพ่ออีก1คนไหนจะ น้องๆของแม่อีกใช่ไหมคะ ก็คงต้องใช้เวลาค่ะแต่จริงๆ ยินดีกับแม่นะคะที่เขาจะได้ไม่ต้องแบบเจ็บปวดไม่ต้อง ทุกข์ทรมานจากอาการปวดจาก โรคมะเร็งอีกต่อไป
จริงๆที่ผ่านมาคุณแม่สู้และเข้มแข็งและจะต่อสู้กับมันยังไงบ้างคะ
20 ปีอะค่ะแม่เป็นมะเร็ง20 ปีแต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่ได้พักช่วงที่รักษาแบบเข้มข้นหนักหน่วงผ่าตัดใหญ่ ช่วงฟื้นฟูช่วงที่แบบสบายดีเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงประมาณสัก 2-3 ปีหลังมานี้เนี่ย ดูเหมือนว่าช่วงของการพักผ่อนเนี่ยมันจะแบบสั้นกว่าช่วงอื่นๆมันจะมีแค่ช่วงการรักษาที่ยาวนานกับช่วงของการฟื้นฟู ที่ทอดเวลาออกไป แต่แม่ก็คือแม่ค่ะไม่เคยร้องไห้ ถ้าเขาจะร้องไห้นี่เขาจะร้องไห้เพราะว่า เขาเจ็บเขาปวดคือร้องไห้ด้วยเรื่องเฉพาะหน้าแต่เขาไม่ได้ร้องไห้ว่าฉันเป็นมะเร็งฉันกำลังจะตายอะไรอย่างเงี้ยแม่เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมาก ผ่าตัดใหญ่ๆเนี่ยในช่วง20ปีเนี่ยเฉพาะผ่าตัดใหญ่อย่างเดียวเลยนะคะที่ต้องเอาอวัยวะออกไปแล้วก็เอาอวัยวะอย่างเช่นเอาลำไส้มาต่อเป็นถุงปัสสาวะที่อยู่หน้าท้องเนี่ยเฉพาะผ่าตัดใหญ่ๆอย่างเงี้ยประมาณ3ครั้ง นอกนั้นก็มีผ่าตัดแบบเล็กๆอีกมากมาย ก็ แม่ก็อึดมากอะค่ะแม่ก็เข้มแข็งมากอะแล้วเราก็ ผ่านมันมาได้ทุกครั้ง จนมาถึงครั้งนี้แหละ ที่แม่เข้าโรงพยาบาล นานที่สุดเลย6 เดือนเกือบ6 เดือน ตอนที่เข้าโรงพยาบาลเราก็ คือทุกครั้งอ่ะเราคิดทุกครั้งนะแม้กระทั่งตัวแม่เองไปว่าเขาก็คิดแหละเขาก็รู้เพราะว่าเหมือนเรา ผ่านเส้นของ ความตายถ้าพูดกันตรงๆอ่ะมาหลายรอบ พอมารอบนี้ ก็คิดแหละแต่ว่าเราก็แอบหวังว่ามันคงจะผ่านไปได้เหมือนทุกๆครั้งเพราะตอนที่แม่เข้าโรงพยาบาลรอบนี้เนี่ยคือแค่เป็นไข้อย่างเดียวแล้วก็คิดว่าน่าจะติดเชื้อแต่ปรากฏว่า มันก็ มีเรื่องอื่นๆตามมาอีกมากมายที่เราต้องกู้กันขึ้นมา จนกระทั่งช่วงหลังก็คือ คุยกันกับคุณหมอว่า เอาเป็นว่าให้แม่สบายที่สุดดีกว่า ไม่ทุกข์ทรมานกับการปวดดีกว่ารวมถึงไม่เจาะนู่นเจาะนี่หรือไปทำหัตถการอะไรที่ทำให้แม่เขาต้องแบบเจ็บซ้ำอีก เขาก็จะได้แบบ พักสบายๆดังนั้นช่วงท้ายก็คือการพักแบบสบายๆอย่างแท้จริงอะค่ะ
ได้คุณแม่ได้พูดอะไรกับพี่ไบร์ทส่งช่วงสุดท้ายไหมคะหรือว่าคุณพี่ไบร์ทได้พูดบอกอะไรกับคุณแม่ไหม
ไบร์ทคุยกับแม่ทุกวันนะคือไบร์ทกับแม่สนิทกันมากเนี่ยแม้กระทั่งเมื่อกี้ตอนที่ไบร์ทบอกกับแม่ว่ายังบอกว่า แซวแม่ว่าเนี่ยแม่เห็นไหมเนี่ยแม่เป็นเซเลบนะเนี่ยไบร์ทชอบแซวเขานักข่าวมาเต็มเลยอะไรเงี้ย
อืม
พวงหรีดเต็มเลยแม่เห็นไหมไบร์ทก็คุยบอกตลอดดังนั้นช่วงที่แม่อยู่โรงพยาบาลนะคะ คือทางการแพทย์เนี่ยเขาจะเชื่อว่าถึงแม้ว่า จะหลับตาตลอดเวลาดูเหมือนหลับแต่ว่าหูเนี่ยมันจะเป็นประสาทสัมผัสสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ดังนั้นเราพูดอะไรไปเนี่ยเขาได้ยิน ไบร์ทก็จะพูดนู่นนี่เล่าให้เขาฟังอย่างวันที่ไปงานแถลงข่าวโดราเอมอนโนบิตะชิซุกะอะไรเนี้ยไบร์ทก็เล่าไบร์ทยังซ้อมพากย์เสียงให้เขาฟังเลยเนี่ยแม่เหมือนไหม
อืม
แล้วแม่เป็นอะไรดีให้แม่เป็นโดเรมอนแล้วกันนะเพราะว่าแม่มีกระเป๋า
อืม <laughs> แล้วบอกหน้าท้อง
มีกระเป๋าหน้าท้องกระเป๋าวิเศษอะไรอย่างเนี้ยก็แซวเขาก็พูดกับเขาทุกวันนะคะแต่ว่าเพียงแต่ช่วงหลังๆนี่ ก็ไม่ค่อยมีแรงที่จะพูดโต้ตอบกับเราละ
อืม
แล้วจริงๆเขาโต้ตอบกลับมายังไงบ้างครับเวลาเราเล่าให้ฟัง
ปฏิกิริยา
ยิ้ม
อืม
ยักคิ้ว
อืม
อืม
พยักหน้า
อืม
อะไรไม่เอาก็จะส่ายหน้า
อืม
ยิ้มเนี่ย รอยยิ้มแม่นี่แหละที่ทำให้แบบ มันผ่านไปได้ในแต่ละวัน แม้กระทั่งวันจากกันน่ะ เขาก็ยิ้มให้
อืม ก็คือเป็นยิ้มยิ้มสุดท้ายที่ทำให้รู้สึกเป็นความทรงจำที่ดี
ส่งท้าย
ตอนที่เราถอดเครื่องทั้งหมดออกแล้วอะค่ะ มองไปที่เขาอะ ก็คือเขายิ้มให้
อืม
เขาไม่รู้สึกตัวแล้วล่ะค่ะตอนนั้นก็คือเราถอดเครื่องอะไรเสร็จหมดละ
อืม
แต่ก็เห็นเนาะ
อืม
ก็คงเป็นการจากไปแบบที่แม่อยากจะบอกเราว่าคนที่อยู่ต่ออะ แม่ยังยิ้มเลย
อืม
ลูกก็ต้องยิ้ม
เชื่อนะเชื่อว่านะวันนี้พี่ไบร์ทได้ทำเต็มที่เท่าที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้
อืม
ไบร์ทเต็มที่ที่สุดมากค่ะไบร์ทเต็มที่มาโดยตลอด ทุกครั้งของการป่วยแม่ทุกหัตถการนะเข้าเครื่อง MRI CT สแกนฉายแสง อะไรเงี้ยค่ะไบร์ทเลิกรายการก็คือถ้าวันไหนแม่มีนัดหมอเนี่ยไปด้วยทุกครั้งช่วงที่แม่เข้าโรงพยาบาลนี่ก็คือ เลิกรายการไปก็ไปทุกวัน ไปคุยกับคุณหมอไปดูแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยู่กับเขาตลอด
พี่ไบร์ทตลอด20 ปีเราได้เห็นความเข้มแข็งของผู้หญิงคนนี้ยังไงบ้าง
ไบร์ทว่าเขาเข้มแข็งเกินกว่าที่ใครจะนึกถึงอะค่ะไบร์ทเองไบร์ทยังนึกว่าโอ้โห
ถ้าเป็นตัวเราเอง
ใช่แล้วไบร์ทก็เอาจริงๆตอนที่ไบร์ทบอกเขาเมื่อไบร์ทรู้แล้วว่าวันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายอะ ไบร์ทบอกเขาว่าขอให้ไบร์ทอะ เข้มแข็งได้ครึ่งหนึ่งของแม่ เพราะเขาแบบ เก่งมากๆจริงๆ
อย่างพี่โตอยู่ข้างๆตลอด
ครับ ผม ถ้าคำถามเมื่อกี้ถามผมว่าไบร์ทเต็มที่กับคุณแม่หรือเปล่าผมจะบอกเลยว่าผม ภูมิใจในตัวเขามากเขาเต็มที่มากๆแล้ว ทุกหัตถการทุกครั้ง ไบร์ทเข้าด้วยทุกครั้งไบร์ทนั่งเฝ้าทุกครั้ง จะสแกนชั่วโมงหรือจะสแกนใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงไบร์ทจะนั่งรอข้างนอกทุกครั้งไบร์ทจะติดหนังสือพิมพ์ไปอ่านนั่งรอข้างนอก ทุกๆยาที่คุณแม่ต้องรับประทาน ไบร์ทรู้
อืม
ว่าคืออะไรไบร์ทรู้ว่ากินเพื่ออะไรเพราะอะไรไบร์ทรู้ทุกอย่าง ฉะนั้นสำหรับผมภูมิใจเขามากเพราะว่าผม เหมือนที่แม่พูดอะครับคือผมว่าความกตัญญูที่เขามีให้กับคุณแม่เนี่ยผมว่ามันจะเป็นพรกลับสู่ตัวเขาเองครับ
อืม
ได้มีคำพูดให้กำลังใจกันบ่อยไหมคะพี่โต ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ผมว่ามันเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ การเจอความยากลำบากเนี่ย ตัวไว้เองต้องเรียนรู้ในการ ต้องรับมือกับความ เจ็บปวดความจากลาครับผมเองก็ต้องเรียนรู้เติบโตไปด้วยกันกับการที่เราต้องอยู่ข้างๆคนคนหนึ่งเราควรทำอะไรเราควรเป็นยังไงนะครับก็
อืม
มันก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่โตไปด้วยกันนะครับแล้วก็พูดกันตลอดว่า
อืม
มองไปข้างหน้านะแล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันนะอะไรครับผม เดี๋ยวจะผ่านไปด้วยกันนะครับ
อืม หลังจากนี้ก็จะดูแลกันเต็มที่
ครับผม ก็ดูแลกันอยู่แล้วครับแล้วผมคิดว่า ผม เหมือนที่คุณแม่พูดอะครับว่า คือถ้าเราเป็นคนดีความดีก็จะคุ้มครองเราถ้าเราเป็นคนกตัญญูความกตัญญูเหล่านั้นก็จะเป็นพรกลับมาสู่เราในฐานะลูกด้วยนะครับผมก็ ดูแลกันต่อไปครับก็ คือ เรื่องนี้เป็นวันแรกหลังจากที่คุณแม่จากไปครับก็ไบร์ทเขารักมากเขาก็ เขาจะเจ็บปวดคิดถึงมากนะมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่เราก็ต้องอยู่ด้วยกันครับแล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นครับผม
ก็คงต้องใช้เวลาค่ะ ก็ แต่ก็บอกแม่นะ บอกเอาไว้แล้ว ตั้งแต่วันสุดท้ายอะค่ะบอกว่าถ้าแม่เห็นลูกร้องไห้เนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ มันร้องไห้เพราะว่ามันเศร้ามันร้องไห้เพราะว่ามันสูญเสีย
อืม
แต่แม่เนี่ยต้องเอาใจช่วยลูกนะให้ลูกผ่านมันไปได้ ไบร์ทบอกเขาอย่างอันเนี้ยประมาณ 2-3 ครั้งเพราะไบร์ทกลัวว่าเดี๋ยวเขามาเห็นไบร์ทร้องไห้เดี๋ยวเขาจะเป็นห่วงอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าร้องไห้ไม่ต้องเป็นห่วงนะร้องไห้เพราะคิดถึงแม่ร้องไห้เพราะว่าก็มันเศร้าอะค่ะแม่ก็บอกอย่างเงี้ยบอกเขาไว้
อืม อืม
แล้วอย่างในส่วนงานของพี่ไบร์ทเองเราจะกลับไป เริ่มแบบว่าเพราะก่อนหน้านี้คือเราขอลางานมาเพื่อที่จะอยู่กับคุณแม่
ค่ะ
เราจะกลับไปยังไงบ้างวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวคงรอให้งานทั้งหมดเสร็จก่อนนะคะทั้ง ใบสวด7 วันแล้วก็เผาวันรุ่งขึ้น ก็จะลอยอังคาร ก็เดี๋ยวดูว่าถ้าสภาพจิตใจพร้อมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแม่ก็คงอยากเห็นให้ไปทำงานแหละ
อืม
ค่ะ
อยากบอกอะไรกับ
เห็น
เพราะปกติแม่เป็นแฟนข่าว
คนดู
เออเพราะเห็
แม่ดูรายการทุกวันตอนเช้า
นพอพี่ยุทธลงรูปแล้วเราก็เข้าไปขอบคุณพี่ยุทธว่าขอบคุณที่พี่ยุทธ มาทันคุณแม่ อืม
คือวันที่พี่ยุทธออกจากเรือนจำอะค่ะมันเป็นเช้าวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
อืม
ตอนเช้าเนี่ยไบร์ทเจอกันกับพี่ยุทธแล้วก็บ่ายวันนั้นน่ะไบร์ทไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมคุณแม่เลยแล้วพี่ยุทธก็ตามมาเยี่ยมแม่ในวันแรกที่พี่ยุทธออกมาจากเรือนจำเลยซึ่งอันเนี้ย ไบร์ทบอกพี่ยุทธว่าไบร์ทขอบคุณจากใจจริงๆแล้วช่วงนั้นเนี่ยแม่เขายังพอแบบสื่อสารได้ตอนแรกกับแม่หลับ พอพี่ยุทธเข้ามาใช่ไหมคะพี่ยุทธก็แบบจับแขนแม่แล้วก็บอกว่า แม่ครับ ผมสรยุทธนะครับทีนี้ด้วยเสียงพี่ยุทธใช่ไหมคะแม่ก็ลืมตาขึ้นมา
อื
อืม
มแฟนคลับตัวจริง
แม่ลืมตาขึ้นมาจริงๆนะจริงๆค่ะแม่ลืมตาขึ้นมา สักพักหนึ่งพี่ยุทธก็พูดอีกผมสรยุทธนะครับแม่ ปรากฏว่า ยิ้ม
อืม
แม่ยิ้มให้พี่ยุทธเลย แม่ครับ ผมออกมาแล้วแม่ไม่ต้องห่วงนะผมมาช่วยน้องแล้ว น้องไม่เหนื่อยแล้วนะ แม่ก็ยิ้มอย่างเงี้ยแล้วก็พยักหน้า3 ที แล้วก็สักพักหนึ่งอะค่ะหลับ ไปเหมือนเขามาแวบหนึ่งอะ ถูกปลุกขึ้นมาว่ามาแป๊บหนึ่ง ก็ พี่ยุทธก็เลยบอกว่าโอเคไม่กวนแม่แล้วดีกว่าเพราะเดี๋ยวปลุกอีกแม่ก็แบบตื่นขึ้นมาอีก ก็คือตั้งแต่บ่ายวันอาทิตย์เลยค่ะแล้วก็พอวันรุ่งขึ้นคือวันจันทร์ใช่ไหมคะ แม่ก็เริ่มแบบ หลับมากขึ้นมากขึ้น ยังแซวกันอยู่เลยว่าแม่รอพี่ยุทธหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ใบบอก14 มีนาพี่ยุทธออกมาแล้วนะคะแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็ยังแซวกันอยู่เลยแล้วก็วันที่ เมื่อวันอังคารเนาะ
อืม
วันสุดท้ายของแม่ค่ะ พี่ยุทธก็มาในช่วงเวลาสุดท้ายพอดี เอาจริงอ่ะไบร์ทกำลังแบบ โฮแบบหนักเลย
อืม
พี่ยุทธเปิดประตูเข้ามา ก็ มากอดมาพูดปลอบใจแล้วก็ได้มาบอกลาแม่ด้วยค่ะในวันสุดท้าย
พี่ไบร์ทอยากขอบคุณใครกำลังใจที่ส่งมา
คือไบร์ทอยากขอบคุณตั้งแต่คุณหมอ
อืม
ทุกๆท่านนะคะที่ดูแลแม่มาเป็นอย่างดี
อืม
ในทุกๆช่วงของการรักษาเลยอยากขอบคุณพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกๆหน่วยที่แม่ได้ไปใช้บริการไบร์ทขอบคุณจากใจมากๆจริงๆค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยถึงแม้ว่า ท้ายสุด ด้วยตัวโรคเราเอาชนะมันไม่ได้ แต่ทุกๆครั้งทุกๆหัตถการรวมถึงการวินิจฉัยของคุณหมอเนี่ยมันก็ทำให้ แม่เขาได้มีเวลาอยู่กับเราเพิ่มมากขึ้นในทุกๆช่วงอะค่ะดังนั้นตรงนี้ไบร์ทขอบคุณคุณหมอทุกๆท่านแล้วก็คณะแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลรามาธิบดีทุกๆคนนะคะอันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนข่าวแฟนรายการที่ติดตามให้กำลังใจไบร์ทมาโดยตลอดอวยพรคุณแม่ แบบทุกช่วงอะเวลาที่ไบร์ทลงรูปเขาแล้วมีคนมาอวยพรให้แม่หายเร็วๆไบร์ทเล่าให้แม่ฟังตลอดนะ แม่ดูสิคะแม่เนี่ยเห็นไหมใน IG ลูกเนี่ยคนมาอวยพรแม่เต็มเลยให้แม่หายเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย ไบร์ทก็ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่ส่งมาในทุกๆช่องทางเลย มันมีความหมายนะแล้วก็ มันมากมาย แม้กระทั่งจนถึงวันนี้แม่ไม่อยู่แล้วก็ กำลังใจก็มาต่อเนื่องก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
เห็นว่าเงินทำบุญก็จะส่งมอบต่อด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อืม
คือเงินทำบุญเนี่ยเนื่องจากว่าแม่ทุกครั้งของการป่วยของแม่ตลอด20ปีอะค่ะ แม่รักษากับโรงพยาบาลรามาธิบดี ไบร์ทก็คิดว่าอยากจะให้แม่เป็นสะพานบุญเพื่อที่จะ ต่อยอดออกไปให้คนที่อยากจะมาร่วมไว้อาลัยกับแม่หรืออยากจะมาร่วมทำบุญกับแม่ค่ะ ได้ใช้โอกาสตรงเนี้ยบริจาคเงินเข้ามูลนิธิรามาธิบดีซึ่งมันจะเป็นมันมีหลายโครงการนะคะแต่ว่าโครงการที่ไบร์ทคุยกับทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิไว้ก็คือผู้ป่วยยากไร้โรคมะเร็งก็คือเป็นคนที่เป็นมะเร็งเหมือนกับแม่แต่เขาไม่มีเงินที่จะรักษา
อืม
ซึ่งไบร์ทเข้าใจความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยกลุ่มนี้เลยอะว่าเขาจะทุกข์ทรมานแค่ไหนป่วยกายก็มากพอแล้วเงินจะรักษาก็ยังไม่มีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะให้แม่เนี่ยเป็นสะพานบุญถ้าใครอยากจะแสดงความไว้อาลัยกับแม่หรือว่าอยากจะร่วมทำบุญกับแม่ก็คือร่วมบริจาคผ่านทางมูลนิธิรามาธิบดีได้เลยค่ะ ที่ในงานก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตั้งโต๊ะอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ยอยากจะให้กับทางครอบครัวค่ะเงินจำนวนที่ให้กับทางครอบครัว
อืม
ไบร์ทก็คุยกับทางวัดเอาไว้เหมือนกันค่ะว่าไบร์ทก็เอาไปทำบุญต่อเช่นกันอย่างเช่นจะไปซื้อเก้าอี้ที่สำหรับให้คนนั่งฟังธรรมหรืออาสนะสงฆ์ที่พระจะมานั่งแล้วก็เทศสอนคนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็คืออยากจะให้มันเกิดผลตรงส่วนนี้ ให้แม่ได้เป็นสะพานบุญแล้วก็ ทุกคนก็ได้ทำบุญร่วมกันกับแม่ด้วย
ขออนุญาตถามเรื่องลอยอังคารเนาะพี่ไบร์ทตั้งใจจะไปลอยที่ไหนอะไร
เนี่ยยังไม่ได้คุยกันในครอบครัวเลยค่ะว่าจะที่ไหนยังไงกันดีแต่ว่าแม่เนี่ยพื้นฐานเป็นคนเรียบง่าย คืออะไรก็ได้ขอให้มันเรียบให้มันง่ายเขาเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วเราก็คงไม่ได้แบบต้องไปถึงตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวคงดูที่เรียบง่ายที่สุดตามที่แม่เขาเป็นมาโดยตลอดใช่ค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยว insert ยืน insert
ขอบคุณครับครับ